สวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้พบกับรายการ ไอ แอม เอ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พิเศษมากเพราะว่า เอ จะพาทุกคนมาหาเงินจากการเล่นเกมยิงปลาค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ จากการเล่นเกมยิงปลาค่ะ ถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกม อยากหาเงินไปเติมเกม หรืออยากมีรายได้จากการเล่นเกม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้ เอ ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้พิเศษมากยังไม่พอนะ เรามีสปอนเซอร์นะ สปอนเซอร์เข้านะคะทุกคน วันนี้เอจะมาแจกเงินในเกมด้วย เพื่อให้ทุกคนได้เริ่มต้นเล่นเกมแบบมีเงินในเกมอะ่ะ แจกไปเลยวันนี้ใครที่ใส่โค้ดของ เอ แจกไปเลย หนึ่งแสน ชิปนะคะ เออ แจกกันง่ายๆแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการเลยว่ามันง่ายยังไงแล้วมันได้เงินยังไง ไปเลย ก่อนอื่นนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้โหลดแอปนะ สามารถเข้าไปที่ Play Store ถ้าท่านใช้ Android หรือว่าถ้าใครที่ใช้ iOS ก็ไปที่ App Store นะ เปิดเข้าไปแล้วก็ค้นหรือว่าพิมพ์เข้าไปเลยชื่อแอปนะ Royal อ่า Royal Casino นี่ พิมพ์เข้าไปปุ๊บถ้าใครยังไม่โหลดมันจะให้กดว่าติดตั้งนะ ส่วนใครโหลดแล้ว กดเปิดเข้าไปเลย เปิดมาเลยค่ะ หน้าตาเกมก็ประมาณนี้รอมันโหลดสักพักหนึ่งค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะ ทุกท่านสามารถเข้าสู่ระบบได้ทั้งทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะ เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับของ เอ จะเข้าไปทาง ไลน์ ล็อกอินทาง ไลน์ ค่ะ เข้าสู่ระบบ มันก็จะเด้งมาให้เรายืนยันอ่ะ แล้วก็ยืนยันอนุญาตเข้าไป ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราปิดเสียงไว้ก่อน เสียงดังเกินไป นี่เลย เข้ามาหน้าตาแบบนี้เลย มันก็จะมีเกมอะไรต่างๆ ให้ทุกคนได้เล่นนะคะ ตอนเริ่มต้นนะ คนที่เข้ามาครั้งแรกที่ยังไม่ได้เล่นหรือยังไม่ได้ใส่โค้ดอะไรเลยอ่ะ เขาจะให้เงินมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ชิปนะ ด้านบนตรงเนี้ยเป็นชิปนะ เขาจะให้มา สองหมื่นห้าพัน สำหรับคนที่เข้ามาในครั้งแรก แต่วันนี้นะ เดี๋ยวเอจะพาทุกคนไปใส่โค้ดหรือใส่รหัส ที่บอกว่าจะแจก หนึ่งแสน ชิปนี่แหละ เดี๋ยวเอพาเข้าไปเลย กดไปที่กิจกรรมนะคะ ด้านล่างนี้ กิจกรรมปุ๊บนี่มันจะมีคำว่าระบบโปรโมชั่นนะคะ เขาจะให้ใส่โค้ดอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย ตรงลูกศรชี้ลงมาเนี่ย แต่เครื่องเนี้ย โค้ดเนี้ย เอใส่โค้ดไปแล้วมันก็เลยขึ้นแบบว่าคุณถูกโปรโมทแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ขึ้นให้ดูว่าใส่ตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ให้ทุกคนได้ใส่ตาม ตึ๊ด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 เลย ตามนี้นะ ตัวเลขตามนี้เลย เมื่อเราใส่แล้วเรียบร้อย กดออกกากบาทออกค่ะ แล้วเรามารับชิปอยู่ที่ตรงกล่องจดหมายมุมขวาบนนี้นะ นี่แล้วมันจะมีรางวัลชิปฟรีเนี่ย เราสามารถกดรับได้เลย นี่กดรับเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นชิปเราก็จะเป็น หนึ่งแสนกับสองหมื่นห้าแบบนี้นะ พอมาถึงตรงนี้นะ เกมมันมีให้เลือกเยอะแยะนะคะ แต่เอจะแนะนำให้ทุกคนเล่นเกมตัวนี้เลย เกมยิงปลาหรรษานะคะ นี่มันจะมีทั้งยิงปลาสี่คนคลาสสิกแล้วก็ยิงปลาสองคนหรรษา เอแนะนำไปที่ยิงปลาสองคนหรรษาที่เป็นรูปปลาฉลามกดเข้าไปเลยค่ะ นี่เลย เราก็เลือกไปที่ห้องมือใหม่ค่ะ ปึ๊บ นี่ มาแล้วโหลดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เขาจะมีให้เราเลือกปืนเลือกอะไร โอเค เราไม่ซื้อนะ เราใช้ที่มี เราก็ยิงไปเลยนี่ กดยิงออโต้ กดยิงทะลุ แค่นี้เลย ยิงปลาสังเกตดูเงินนะ สังเกตดูเงิน นี่ได้เงินละ เงินมาละ เงินไหลเข้ามาละ ยิงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าจะให้ดีนะ ยิงปลาตัวใหญ่ๆนะ นี่นี่ปลาตัวใหญ่ๆเลย ยิงเข้าไป ยิงให้มันโดน ยิงแม่นๆยิงเข้าไป เนี่ย พอยิงได้เราก็จะได้รางวัลเห็นไหม นี่ ยิงตัวใหญ่ๆเลย ไอตัวใหญ่ๆเหลืองๆบินมา โอ้มีแจ็คพอตเข้ามาให้เราเล่นด้วย ดูซิเราจะได้อะไร โอ้โอ้อะไรไอ้ลุ้น โอ้โห อ่ะโอเค ยังดีได้รางวัลโชคลาภมานะคะ โบนัสโชคลาภ โอเค นี่ปลาราชสีมา เราต้องยิงไปเลย นี่เอาจระเข้จระเข้มาเว้ย เฮ้ยจระเข้มาต้องยิงจระเข้มันได้ ยิงยิงยิงให้จระเข้มันตายอะ เอาเอาละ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 ไหวไหมไหวไหม โอ้ไม่ทันนะ ไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวมันออกมาใหม่ เรายิงปลาตัวใหญ่ๆไป นี่ยิงปลาตัวใหญ่ได้เงินเยอะนะ ยิงปลาตัวใหญ่จะได้เงินเยอะ เนี่ยยิงปลาตัวใหญ่ก็จะได้เงินเยอะ รางวัลก็จะเยอะไปด้วย ยิงปลาตัวใหญ่นะ ยิงปลาตัวใหญ่นะ โอ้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 รางวัลมาแล้ว รางวัลมาแล้ว ปึ๊บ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 นี่ไอปลานี่มา ยิงยิง คือยิงแบบนี้มีนางเงือกด้วยอ่ะ เฮ้ยยิงอ่ะ ยิงอ่ะทุกคนดู โหได้ ยิงนางเงือกได้เว้ย ได้เงินเว้ย เอ้ยยังเยอะ เอ้ย มาแล้วเอ้ย มีอ่ะรางวัล เฮ้ย perfect อ๋อ มา ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เงินก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เลย เฮ้ยสายปลาสายฟ้าฟาดเว้ย ได้ ได้เงินอีกแล้ว อ่า นี่เป็นแจ็คพอตมาอีกแล้วค่ะ แจ็คพอตมาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย ได้ว่ะ เอ้ย ได้เงินอีกแล้ว อ้าว รางวัลโบนัสโชคลาภได้มาอีกแล้ว ไปต่อ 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 เอ้ย ไปต่อ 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 ปลาราชสีมายิงเลย นี่ ไอ้นี่ปลานี้ได้เงินเยอะ ยิงเข้าไป เอ้ย ยิง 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 โอ้ ไม่ทัน โอ้ย โอ้ย ทัน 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 มาอีกแล้ว เอ้ย ฝูงปลาโจมตีเอ้ย มา โอ้โห ฝูงปลาโจมตีฮะ เตรียมตัวนะ เตรียมตัว เตรียมตัวนะ มาแล้ว ยิงเข้าไปเลย ปลามาเยอะเลยทีนี้ โอ้ยิงเลย โอ้สุดยอดสุดยอด นี่แหละค่ะ แค่นี้เลย ยิงยิงยิงปลาแค่นี้เราก็เงินก็จะไหลเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากมีรายได้จากการเล่นเกม อยากมีเงินไปเติมเกมเล่น ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้มาเล่นได้นะคะ มีเกมให้เลือกหลากหลายนะคะ ลองเล่นดูได้นะ แต่วันนี้แจกชิปฟรีๆในการไปเล่นเกมเริ่มต้นเลย หนึ่งแสน ชิป กดรหัสตามที่เอบอกได้เลยนะคะ หรือเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนี้นะ ตรงลงข้อมูลรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ หรือว่ากดโหลดแอปผ่านลิงก์นี้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน โอเค ถ้าเผื่อวันหลังจะมีอะไรดีๆมาแนะนำก็รอติดตามไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเอขอตัวไปเล่นเกมก่อน โอเค บ๊ายบาย